สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับลุยกองข่าวนะคะ และลูกปัดนัชยาสงวนสุข วาไรตี้ข่าวสายลุยที่จะพาทุกคนไปลุยทุกที่กินถึงถิ่นด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้ววันนี้เราจะพาไปลุยเมนูเรื่องเส้น เรานำเสนอในธีม ครบเครื่องเรื่องเส้น ไม่เอานะ โอเค
นะ
เรามีโค้ชแล้วเป็นโค้ชหนึ่งในการที่จะสอนเราผัดในวันนี้ ที่ต้องใช้ไข่ดาวทำสุกี้ไม่ใช่อะไรนะ
ทานทุกวันแหละสิบกว่าปีแล้ว
พี่หนึ่งทำไงเดียวไอ้ไม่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 ผัดไทยแชมป์โลกนี่ได้แชมป์อะไรยังไง โอ้ยน้ำผัดไทยน่าทานโอ้ยหอมมากปุ๊มีความหวานเปรี้ยวเค็มน้อยมาก ร้านแรกที่เราจะพาไปนะคะคุณผู้ชมเป็นร้านสุกี้ขายมานานกว่า สามสิบ ปี ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะคะคุณผู้ชม จะเด็ดขนาดไหนและมีอะไรที่น่าสนใจปัดพาไปลุยร้านนี้สุกี้คลองหลังค่ะ เขาบอกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วแม่ที่ทำและยืนหนึ่งหน้าเตามาตลอดแม่ผัดคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ ก็ตอนหลัง ๆ มาลูกค้าเริ่มเยอะ ก็ให้ลูกมาช่วยผัด
อ๋อมีมือวางอันดับสองด้วยแล้วแม่ขาเห็นเขาบอกว่าทีเด็ดคืออยู่ที่น้ำจิ้ม
ใช่ๆ ใช่ น้ำสูตรของเป็นเต้าหู้ยี้นะ
อ่าจ้ะแม่
ไม่ใช่ซอสแบบที่เขาผสม
จ้ะ
แล้วก็ใส่พริก ใส่งา ใส่ถั่ว ใส่น้ำส้ม
อืม
ใส่น้ำตาลอย่างงี้
อืมแถมวิธีการผัดร้านแม่เขาก็จะไม่เหมือนใครด้วย
ใช่ จากเดิมเนี่ยเราใช้ไข่สด
จ้ะ
ทีนี้เนื่องจากว่าความต้องการของลูกค้ามากขึ้น
จ้ะ
เราถึงใช้ทำทอดไข่ดาวล่วงหน้าไปก่อน
จ้ะ
แล้วถึงจะมาผัด
อ๋อ
คือเราเราทำไม่ทัน
จ้ะ
ก็จะแนะนำว่าถ้าเผื่อคุณชอบทานรสจัด ก็ให้ทานสุกี้แห้ง
จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้าเผื่อคุณทานรสไม่จัดมาก ก็ให้เป็นสุกี้น้ำ จะมีทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ด
อืม แม่ค่ะแล้วให้แม่ฝากร้านนิดนึงว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอะแม่จ๊ะ
ร้านนี้อยู่ริมถนน สามศูนย์สี่ เส้น แปดริ้วไปกบินทร์บุรี อยู่ในกิโลเมตรที่
จ้ะ
เจ็ดสิบสอง ศูนย์แปดหก
จ้ะ
หนึ่งสี่สี่
จ้ะ
แปดแปดแปดหก
จ้ะแม่ค่ะ
โทรมาจองล่วงหน้าได้เลย
อ๋อโทรมาจองได้นะ
ได้
เออพี่หนึ่งจ๋าวันหนึ่งนี่คือทำสักแบบกี่ชามอะเคยนับไหม
อย่างน้อยๆเลยก็ร้อยห้าสิบ
โห ร้อยห้าสิบจ้ะ
ชาม
วัตถุดิบเขาอะดูนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกนะอันนี้หมูหมักอันนี้หมูหมักนะอันนี้เป็นกุ้งแล้วก็นี่แม่เขาบอกว่าไข่ดาวที่ต้องใช้ไข่ดาวทำสุกี้ไม่ใช่อะไรนะทำไม่ทันทีเนี้ยวันเนี้ยแม่บอกว่าจะให้พี่หนึ่งสอนปัดว่าแบบจะผัดสุกี้แห้งอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบ
ได้ค่ะไม่ยาก
ไม่ยากเหรอ
ไม่ยาก
อันนี้เลยเหรอคะพี่หนึ่งนี่วุ้นเส้นลงไปหน่อยหนึ่งคนๆหม้อเต็มๆด้วยอ่ะนี่นะพี่หนึ่ง
ผ่านค่ะรสชาติก็ได้แน่นอน
รสชาติได้แน่นอนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน ใหญ่มากไข่แบบเป็นชิ้นๆเลยอ่ะเราหั่นก่อนสไตล์สุกี้แห้งที่เป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้คุณผู้ชมแล้วก็ให้กุ้งแบบนี้กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยปลาหมึกก็ใหญ่มากนี่อู้ช่วงนี้คนพูดเยอะมาก มันเข้มข้นมากน้ำจิ้มนะเข้มข้นไปด้วยเต้าหู้ยี้รสชาติจะไม่เผ็ดมากคุณผู้ชมแล้วก็จะมีความเปรี้ยวหวานกลมกล่อมเรียกว่ากินแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะ ใครอยากจะแวะมาลองชิมรสชาติความอร่อยที่เราได้มาลุยกันในวันนี้นะคะมากันได้ที่ร้านสุกี้คลองรังนะคะอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองค่ะเมนูเส้นเมนูที่สองครบเครื่องจริงๆค่ะร้านนี้เขาขายผัดไทยและเป็นผัดไทยแชมป์โลกด้วยคุณผู้ชมความเด็ดความอร่อยของเขาจะเป็นอย่างไรไปลุยพร้อมกันเลยค่ะ ผัดไทยแชมป์โลกนี้ได้แชมป์อะไรยังไงมาจากไหนคะอาปู
เอ่ออาปูได้แชมป์ผัดไทยชิงแชมป์โลกนะคะ
ค่ะ
เมื่อปี สองห้าห้าสอง สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วอย่างหนึ่งก็พอผัดไทยเราเข้าระดับโลกแล้ว เราก็ต้องมีการทำน้ำปรุงรส
ค่ะ ค่ะ
ให้มันคงที่
อืม
แล้วมีรสชาติอร่อย และสามารถผัดกับเส้นอะไรก็รสชาติก็อร่อย
เราจะให้อาปูพาไปข้างในหน้าเตาดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังผัดเลยแต่จุดสังเกตคืออาปูว่ายังคงผัดแบบทีละกระทะอยู่นะที่ดูพี่ๆเขาผัด
ใช่ใช่ค่ะ คือพิเศษของร้านอาปูนี่คือ ผัดแบบไข่ตีแบบออมเล็ตก่อน พิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นน้ำมันหมู
อ๋อใช้น้ำมันหมูผัดโอ้
ใช่
เป็นแบบโบราณโบราณ
แล้วก็จะมีกากหมูเนี่ยใส่ลูกค้าทุก
น่าทานจังเลย
ใส่ทุกกล่อง
เครื่องปรุงก็จะมีถั่ว
ใช่
ไชโป๊
ค่ะค่ะ
มีเต้าหู้
มีเต้าหู้
มีหอมแดงแล้วก็มีกุ้งแห้ง
ค่ะมีหอมแดง ใช่ ใช่
ได้ไหมคะปุ๊
โอเคค่ะ ผัดเลยค่ะ ถ้าทำกับข้าวได้ก็จับตะหลิวดูแล้วรู้เลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำผัดไทยใส่
อันนี้เหรอคะปุ๊
ค่ะ หนึ่งกระบวยเลยค่ะ เต็มเต็ม
โอ้ยน้ำผัดไทยน่าทานหนึ่งกระบวย
นั่นแหละค่ะ หนึ่งกระบวย
โอ้ยหอมมากปุ๊
อ่า ง่ายง่าย แล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะ
เอาเยอะไหมคะปุ๊
อ่าแล้วแต่หนู อ่า อ่า โอเค ผัดเลยค่ะ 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 เห็นไหมคะ เส้นเงางาม ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ
โอ้ยโอ้ยตายตายตายหอมมาก
เป็นการเซฟให้ลูกค้าด้วย
ค่ะแล้วอยากให้อาฝากถึงร้านนิดนึงว่า
ค่ะ
ผัดไทยอาปุแชมป์โลกตั้งอยู่ตรงไหนเวลาใครอยากจะมา
ก็อยู่สามัคคี หกสิบ นะคะ ติดกับโรงเรียนประชาอุปถัมภ์นะคะ ค่ะ ยังไงก็แวะมาชิมได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า หก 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 หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
ใครอยากจะโทรมาสั่งก็โทรมาได้แล้วก็แวะมารับหน้าร้านกลับไปทานที่บ้านนะคะผัดไทยอาปูเนี่ยเป็นสูตรระดับแชมป์นอกจากผัดไทยแล้วมีขนมผักกาด
ค่ะ ค่ะแล้วก็กระเพาะปลาผัดไทย
แล้วแบบ มีอะไร นี่
ที่คิดขึ้นใหม่
เมนูใหม่ๆต้องมาลองนะคะวันนี้ขอบคุณอาปูมากๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เกรงใจจังเลยเราก็ต้องชิมจานที่เราผัดก่อนอาปูบอกว่าต้องชิมเลยมีกุ้งด้วยนะจ๊ะกุ้งแบบนี้เลย อืม เส้นกำลังดีเลยอ่ะคือผัดไทยของอาปูนะมีความหวานเปรี้ยวเค็มน้อยมากแต่มันหอมในน้ำปรุงอ่ะเครื่องเขาที่ใส่มาเป็นแบบออมเล็ตคุณผู้ชมไข่เจียวนะแล้วคือความแห้งของผัดไทยอาปูอะเส้นสุกพอดีเลยนะคะแต่ว่าเขาจะแบบไม่มีน้ำมันอะเยอะ แล้วหอม อืม อืม ต้องมีถั่วงอก แล้วเข้มข้น หอม
มากันได้นะคะที่ร้านผัดไทยอาปุอยู่แถวสามัคคีจังหวัดนนทบุรีนะคะแค่แวะมาแล้วก็มาสั่งนะคะอาปูนั้นจะใส่กล่องแพ็คกลับบ้านทานที่บ้านรสชาติเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เป็นผัดไทยแท้ๆเลยนะคะ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า